สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวงัวนะครับ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายอีกแล้ว <laughs> สิมาขอแชร์ประสบการณ์นะครับ พอดี หลายๆคนก็คงสิเคยพ้อเคยเจอ แล้วก็หลายๆคนก็คงสิเคยใช้มาแล้วเนาะ ก็คือ เครื่องบังคับรั้วไฟฟ้าครับสำหรับไว้ล้อมบริเวณ หม่องปล่อยงัวนะครับแพะเลี้ยงงัว ว่าที่นี่นี่ที่ว่าหน้าผมเฮ็ด พอได้ใช้ บ่ได้เฮ็ดอิหยังพิถีพิถันหลายนะครับบัดที่นี่นี่ ปัญหาก็เลยเกิดตามมาคือพอถ้าเราบ่พิถีพิถันมันไปถูกต้นไม้ที่มันเปียกหรือว่าถูก ไม้แห้งเนี่ยแต่ตอนแรกก็มาแต่ว่าพอถูกน้ำฝนนี่ มันเปียกมันบ่แม่นฉนวนมันก็ ช็อตกันแต๊บแต๊บแต๊บอยู่ซึ่งมันเฮ็ดให้กำลังไฟฟ้ากำลังที่สิไปช็อตงัวไปแล่นนำสายลวดที่เราไปนี่ ลดลงครับ ก็มื้อนี้ก็ สิมาให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้วก็ผมสิแก้ปัญหา ด้วยวิธีใดนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ก่อนอื่นนะครับผมสิมาให้เบิ่งว่า ผมติดจั่งใดเนาะ อันนี้ก็อยู่เถียงนาหน้าคอกงัวครับ อันนี้ก็คือบังคับรั้วไฟฟ้านะครับผมก็สร้างจากเน็ตนี่แหละ นะครับซึ่งเขาก็ มีวิธีบอกนะครับ ในการติดตั้งนะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นสายหัวนะครับก็คืออันตัวนี้มันสิไป ช็อตงัวนั่นแหละครับแล้วก็อย่าลืม ต่อสายดินนำถ้าเราบ่ต่อสายดินมันจะเป็นหยัง มันก็สิเฮ็ดงานบ่ครบนะครับบ่ครบวงจร นะครับ ซึ่งสายดินนี่ก็ผมก็ต่อมาครับ มาเบิ่งครับนี่ครับนี่ครับ ผมก็ตอกสายดินลงไว้นี่นะครับ ก็ถ้าใจดีนะครับต้องหาที่มาครอบไว้บ่ให้มันถูกน้ำถูกฝน นะครับตัวนี้นะครับ ส่วน สาย อีกสายหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นสาย สายหัวตัวนี้นะครับ ผมก็เอามานะครับเดินมาเรื่อยๆก็มาต่อใส่กันกับ นี่แหละครับสายหัวนะครับซึ่งสายหัวเนี่ยก็ มันไป เรื่อยๆจนมาอ้อมบริเวณนั่นแหละครับ ครับมาที่นี่นี่ ปัญหา ที่บ่ได้พิถีพิถันหลายก็คือมันเกิดปัญหาจังใดครับ ครับได้ยินป่ะครับ นี่ครับได้ยินไหมครับเสียง นี่ครับนี่สายลวดนะครับนี่สายลวด อันนี้สายลวดครับ ต่อไป ครับ ที่นี่นี่เสียงที่ได้ยินไกลๆครับฟังไกลๆเสียงตับตับนี่เป็นหยังครับนี่ครับ มองต้นไม้ครับมันมีปัญหาคืออยู่หม่องต้นไม้ ซึ่ง มันเฮ็ดให้ไฟรั่วและเฮ็ดให้กำลังไฟที่สิ แล่นนำสายไฟน่ะแล่นลงดิน ซึ่งหลังจากนี้ไปมันก็เฮ็ดให้ไฟอ่อนลงนะครับ บัดทีนี้ ผมก็เลยต้องมาแก้ปัญหาใหม่ นะครับเดี๋ยวผมสิแก้ปัญหาจั่งใด เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันครับครับ เรียบร้อยแล้วครับผมว่าสิแล้วกะทำ พอสมควร ครับกะเฮ็ดให้เมื่อยได้ พอสมควรครับ แก้ไขโดยวิธีใดครับนี่ครับง่ายๆครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่า แหลก อีหยังอะลูกแหลก ครับที่ใส่ในงานไฟฟ้าทั่วไปที่เดินสายทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ตามวัสดุก่อสร้างทั่วไป ตัวหนึ่งบ่จักกี่บาทครับตัวละ6.50 บาทอันนี้ครับ6.50 บาท ครับ ถือว่าถูกครับผมครับเดี๋ยวผมเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับ ครับก่อนอื่นเริ่มจากหัวกันนะครับเนาะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับ เรื่องหัวไฟฟ้านะครับ ก็คือ ผมก็ได้เฮ็ดป้ายมาติดไว้นะครับเพื่อให้ที่จริงผมติดไว้ทุกมุมนะครับเห็นบ่ ตรงนี้ก็มี แล้วฝั่งทางนี้ก็มีนะครับ ฝั่งพูดอีกก็มีแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็มีอีกนะครับผมติดไว้ ในที่ทางคนสัญจรไปเห็นชัดเจนนะครับ สังเกตได้ดีครับตัวหนังสือเดี๋ยวผมสิมาเฉลยว่ามันมีหยังให้สังเกตว่ามันผิดปกติครับผมครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นตรงหัวนะครับผมก็เลยใส่เป็น2ชุดนะครับ ส่วนหม่องอื่นผมก็ใส่ไป เป็น สายเดียวนะครับแล้วก็มีพลาสติกผูกพลาสติกอาจจะผูกบ่ทันได้ดี นะครับคืออย่างตรงนี้เป็นมุม นี่ใส่แล็กตัวใหญ่นิดนึงครับเอามาผมก็ใส่วิธีง่ายครับใส่วิธีผูกยึดใส่นะครับ ครับตัวนี้นี่ บ่ติดกันกับเสาเลยครับตรงลวดนี่บ่ติดกันกับเสานะครับ แล้วก็ยาวไป ครับตรงนี้นี่ตอนนึงมีปัญหาพอดีพอเฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้หรือว่าผู้ใดก็บ่ฮู้อ่ะ เพิ่นมายกสายนี่ครับผมบ่ทันเฮ็ดสายตรงนี้ผมบ่ทันได้ฝังไอ้หัวตรงนี้ครับ เพิ่นก็ยกสายตัวนี้ครับ ยกสายตัวนี้ขึ้นพาดหัวปรากฏว่ามันถูกลวดหนาม ไฟช็อตนะครับไฟช็อตดังตับตับเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า มันไปถึงเลยพอแล้วกลับมาโอ้ มันเป็นปัญหาจั่งซี้นี่เอง ไฟคือบ่งัวสามารถหมุนได้นะครับนี่ครับ จั่งซี้ครับ ก็ยึดง่ายๆครับ แล้วก็เดินสายไป นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอแนะนำนะครับ ก็คือ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตั้งแล้วนี่ก็คือ ตรวจตาตรวจสอบดีๆครับ อย่าให้มีพวก ใบไม้นะครับ อย่าให้มีพวกใบไม้ ขึ้นมา พาดตรงเส้นลวดที่เฮาเฮ็ดนะครับ คือจั่งตรงนี้เนี่ยครับ เป็นมุมนี่เฮ็ดยากจักหน่อย ครับเฮ็ดยากจักหน่อยเพราะว่า ตรงนี้นี่ ต้อง เฮ็ดอันนั้นเป็นพิเศษเลย นี่ครับนี่เห็นนะครับนี่ อันนี้เป็นป้ายเตือนบ่ให้คนมานะครับ ซึ่งก็เป็นพี่น้องกันแหละครับนี่ที่ข้างๆแต่ว่าก็เฮ็ดไว้จักหน่อยหามีคนมานะครับ อันนี้ครับ ตรงนี้ก็ยึดไว้ แต่ปัญหาก็คือ <laughs> นี่ครับ มันอยู่ติดกับกกไผ่ผมต้องคอยตัดพวก ไม้ไผ่งาไผ่อันนี้เห็นสีฟ้านี่คือหยังครับ อันนี้นี่เป็นท่อ PVC ที่บ่ได้ใส่แล้วผมเอามา ก็บ่มีเสียงช็อตเด้ครับนี่ ผมก็ว่ามันน่าจะใส่ได้นะ ท่อ PVC ครับ ผมก็พันใส่เลย นะครับ นี่แหละครับ คือมื้อนี้ได้มา เสริม อันไม้นี่บ่แม่นนะครับนี่ครับแต่เป็นเสานี่ นะครับ เสานี่ครับ ครับ นี่ครับทั้งหมดกะ นี่ละ ผมก็เฮ็ดอ้อมไปหมดครับ ตอนแรกนี่เฮ็ดฮอดแค่เสาตรงนั้น มุมไฟฟ้า ปรากฏว่า ฝั่งทางนี้ครับ สวนมะม่วงน้อง พ่อใหญ่พ่อเฒ่าพ่อตาเรามาเฮ็ดไว้ ปรากฏว่าเราเอาไม้ไผ่ล้อม มันบ่อยู่ครับงัวผมมันดื้อครับมนครับ ผมก็เลยต้องเฮ็ดล้อมมาจนว่ามาสุดตรงนี้เลย นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลง เอามาเลี้ยงงัวแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่ครับ ตอนนี้นี่รู้สึกว่าคอกงัวผมจะโปร่งนะครับ โปร่งโล่งมื้อนี้มาผมบ่ได้มาจากประมาณ2อาทิตย์กว่า2อาทิตย์ พอเรามาเบิ่งแล้ว ผมหลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมทำความสะอาด มันโปร่งมันโล่งแล้วก็เฮ็ด รู้สึกว่าคอกจะแห้งดีครับ คอกจะแห้งดีครับ นะครับ เนี่ยครับคอกจะแห้งดีแต่ว่าตรงนี้นี่เหลืออีกเล็กน้อยเดี๋ยวสิมาทำความสะอาดครับบริเวณนี้ เป็นผักขมน้ำ ผักไม้ยลาบต้นไม้ยลาบครับนี่ต้นไม้ยลาบต้นไม้ยลาบ ซึ่งรู้สึกว่า ถ้าเลี้ยวไปนะครับ อันจุดดำๆนะครับ จุดดำๆต่างๆนี่เป็นงานหนาต่อไปที่ผมสิต้องมาจัดการ บริเวณแปลงปล่อยเล็ม คอกงัวผมครับเมื่อก่อนนี่แถวนี้นี่ครับแถวนี้ ทั้งหมดเลย เหลียวไปนี่ดำเลยเด้ครับนี่ไมยราบขึ้นคุ้มแล้วงัวนี่บ่สามารถกินได้เลย มันจะบ่มาแถวนี้มันจะไปอยู่แถวทางอื่นแล้วก็ซึ่งไมยราบก็หลาย ผมก็ตัดสินใจครับ สละเวลาฮ้อนก็ฮ้อนครับมาถางไมยราบแถวนี้จนได้ขนาดนี้ครับซึ่งตอนนี้ก็คือเฮ็ดให้งัวสามารถเล็มได้ ซึ่งตอนนี้พอได้ฝนมาขึ้นนี้แล้วครับเบี้ยน้อยๆนะครับ ก้าน้อยๆขึ้นอ่ะลืมบอกอันนั้นนะครับป้ายเตือน ครับอันนั้นป้ายเตือน อันตรายจากไฟนะครับ เนี่ยครับ กะ ขอให้ เบิ้งไว้ครับห้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใดนะครับอยากเอาไปปรับปรุงใส่ของกับของนะครับ กะลองไปเฮ็ดเบิ้งหลายคนสงสัยว่าครับว่า เป็นหยังมีหัวลวดหนามอยู่เป็นหยังผมคือต้องเอา สายไฟมาใส่ งัวคนอื่นนี่อาจจะปกติครับ แต่งัวผมเอาบ่อยู่ครับมันหม่นมันรอดหรือว่าผมเฮ็ดที่กับบ่ฮู้นะ อาจจะเฮ็ดห้างกับบ่ฮู้แต่อาจจะถ้าว่าห้าง อยู่อีกธงหนึ่งของผมมันก็บ่หม่นครับแต่ว่างัวฝูงนี่ของผมนี่หม่น ผมก็เลยจำเป็นต้องมาเฮ็ดจังซี่นะครับ นะครับ อ้าวครับผม เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งตรงที่ว่า ป้ายของผมมันผิดปกติหม่องใด ที่ผมว่าครับว่าป้ายผมมันมีอีหยัง ผิดปกตินะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ขนาดผมยังไม่ได้สังเกตเลยผมเป็นคนเฮ็ด ป้ายนี่เฮ็ดรูปเราไปให้ร้านไวนิลเขา พิมพ์ให้เขาเฮ็ดให้นะครับ ไวนิลนี่แผ่นละ80 บาท นะครับนี่แผ่นละ80 บาท นะครับสิ่งที่มันบ่ถือของป้ายนี่ครับนี่ครับ มันบ่เป็นอันตรายครับมันอันตราย <laughs> ซึ่งร้านไวนิลเฮ็ดก็บ่ได้สังเกตบ่ได้เบิ่งให้ครับเพราะแต่ เอาไปให้น้องๆเบิ่งน้องว่า มันแม่นอยู่ติอันตรายเขียนจังซี่ว่าซั่นว่าผมก็เอาไหนๆก็เฮ็ดแล้วเอาถือว่าเอาเฮ็ดให้คนผู้ใดสังเกตเขาก็สิเห็นนะครับนี่แหละครับคือข้อสังเกต นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับหรือมีประโยชน์ผมก็คิดว่ามันสิมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายอะนะครับเว้าคือยังเห็นรายงานตอนประถมมัธยมเลยเนาะครับเนาะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย <laughs> ครับ ก็ฝากกดแชร์นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วฝากติดตามนะครับหา อนาคตมันเป็นอนาคตล่ะหาเที่ยต่อไปผมก็สิได้หาความรู้ หรือว่าที่ทุกคนอาจสิฮู้แล้วหรือบ่ทันได้ฮู้นะครับก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้องคือกันนะครับ จังได๋ก็ฝากกด แชร์กดไลค์นะครับฝากกดติดตาม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ